สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ กับเนื้อหาเกี่ยวกับนี่นะครับ เจ้าปืน Typhoon F สิบสอง นะครับ ในเรื่องของอาการติดขัดในจุดต่างๆ แล้วก็วิธีการแก้ไขอาการติดขัด ง่ายๆนะครับ แบบที่ใครๆก็ทำได้นะครับ เชื่อว่าพี่ๆทุกท่านทำได้แน่นอน แต่ว่าใน อี พี นะครับ อี พี ที่สองเนี่ย เราจะไม่มีการ แก้ไขที่ตัวปืนแล้วนะครับ ก็จะ เป็นจุดถัดมาที่ควรจะแก้ไข ก็ง่ายเหมือนเดิมครับ ง่ายเหมือนเดิม นั่นก็คือวิธีการเลือกกระสุนใช้งานนะครับ เพราะอะไรต้องเลือกครับ ก่อนอื่นเลยก็นี่ครับ ปืนเรานะครับ ปืนเราเป็นระบบแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนก็คือ บรรจุลูกลงไปนะครับ ลูกก็จะรออยู่ในแมกกาซีน แล้วก็จะมีสปริงดันขึ้น อ่า ทีนี้นะครับ ปัญหาก็มาเกิดจากตรงนี้อีก ผม ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการดิสเครดิตกระสุน ยี่ห้อใดรุ่นใดนะครับ อันนี้ผมนำมาเพื่อเป็น ทางเลือกในการใช้งานนะครับ เพราะว่ากระสุนแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็มีดี ของแต่ละแบรนด์ แต่ ที่ต้องมาพูดในวันนี้เพราะว่า กระสุนแต่ละยี่ห้อ ก็ไม่ได้ว่าสามารถใช้ได้กับทุกชนิดปืนนะครับ โดยเฉพาะปืนแมกกาซีนจะเป็นปืนที่ค่อนข้างเรื่องมากนะครับ <laughs> ผมก็เลย ต้องขออนุญาตนะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เพราะว่ากระสุนที่ใช้ผมก็ใช้ คือใช้ทุกยี่ห้อครับ ที่มีให้ใช้ แต่ทีนี้บางยี่ห้อต้องเลิกใช้เพราะว่าปืนเรามันไม่รองรับครับ ต้อง ต้องบอกว่ากระ กระสุนดีแต่ปืนไม่กินดีกว่านะครับ อ่า ทีนี้นะครับ กระสุนเนี่ยผมจะแยกเป็นสองชนิด หลักๆเลยนะครับ ที่ ใช้กับปืน แมกกาซีนนะครับ ผมจะแยกออกเนื่องจาก เป็นประเภทที่ใช้ได้กับไม่ได้แล้วกันนะครับ คือกระสุนเนี่ยครับ มันก็จะมี อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ สองแบบนี้ก็กระสุนลูกเบิร์ดเหมือนกัน คนละยี่ห้อนะครับ แต่ที่ต่างกัน และ ที่มันเหมาะกับปืนเราควรจะเป็นแบบไหน ชนิดแรกผมจะเรียกว่ากระสุนจีบแข็ง นะครับ คำว่ากระสุนจีบแข็งคืออะไร นี่ครับ พี่ๆเอามานี่เลย เอามือครับ กดดูเลยครับ กดจีบนะครับ ว่ามันมีการเสียรูปไหม นะครับ กดสองมือเลยครับ เพื่อความชัวร์ ครับ เนี่ยครับ มันก็ยังกลมอยู่ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่มันคืนได้เร็วมาก แล้วก็แข็งมาก กดจนมือแดงนะครับ เป็นบุ๋มเลย ประเภทนี้ผมจะเรียกว่ากระสุนจีบแข็ง กับอีกประเภทหนึ่ง เนี่ยครับ กดดูนะครับ เป็นไงครับ นี่มือเดียวนะครับ อ่าเนี่ยครับมันมีการ เปลี่ยนรูปนะครับมันมีการผิดรูป จากแรงกด นะครับ ถึงขั้นบางทีก็อาจจะจีบแตกได้ ถามว่าทีนี้ทำไมมันถึงเป็นปัญหาก็ที่อธิบายไปข้างต้นครับปืนเราบรรจุแมกกาซีนกดลงไป ฉะนั้นเวลาที่เราบรรจุในแมกกาซีนนะครับ มันจะมีการกด ตรงนี้ครับมันเป็นปลอกมันแข็งอยู่แล้วมันไม่มีปัญหา แต่ที่มันมีปัญหาก็คือที่หัวเนี่ยครับพอเราใส่เยอะครับมันก็จะเค้นมากมันก็จะกดมาก น้ำหนักมันก็จะเยอะ เนี่ยครับอ่ะพี่ๆลองดูนะครับเปรียบเทียบกันใกล้ๆเลยต่างกันยังไงเอ่ย อันนี้แค่บีบเอานะครับแต่ในแม็กเนี่ยน่าจะแรงกดเยอะกว่านี้ อ่าครับ มันก็ทำให้เกิดอาการกระสุนผิดรูปผิดรูปแล้วส่งปัญหา จากการให้เกิดการติดขัดได้ยังไง อ่าดูนะครับ อันนี้เป็นกระสุนปลอกแข็ง อันนี้เป็น อ๋อไม่ใช่ครับต้องขออภัยนะครับอันนี้เป็นกระสุนจีบแข็ง อันนี้เป็นกระสุนจีบนิ่ม อ่าพี่ๆลองสังเกตดูครับมันต่างกันยังไงเอ่ย อ่านี่ครับ กระสุนปลอกแข็งไอจีบแข็งนะครับเนี่ยมันจะไม่มีการเสียรูป มันทำให้ลูกนะครับยังคงรักษาองศาของมันได้ ตั้งแต่ลูกที่หนึ่งถึงลูก ที่สิบ นะครับอันนี้เรียกหนึ่งอันนี้เรียกสิบนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันก็องศามันก็ยังเชิดเหมือนเดิม แต่สำหรับกระสุนจีบนิ่ม นะครับดูลูกล่างๆเลยครับออกอาการแล้วลูกที่สองนะครับ จีบแยกเลย แล้วดูองศาครับ เกือบขนานกับแม็กแล้วนะครับ นี่แหละครับคือปัญหาของกระสุน จีบนิ่ม เนี่ยครับมันเป็นปัญหาตัวนี้ เพราะว่า เมื่อเวลาปืนเราทำงานนะครับมันจะมีการส่งกระสุนมา รับดันไปข้างหน้า แต่พอเป็นกระสุนจีบนิ่มเนี่ยครับ องศามันเปลี่ยนนะครับ มันก็ทำให้ กระสุนปืนนะครับวิ่ง วิ่งออกมาครับแทนที่มันจะขึ้นข้างบน มันไม่ขึ้นครับเพราะองศามันมันมันหัวทิ่มลงไปมันก็วิ่งมาชนแรมข้างหน้า คาอยู่นี่ครับกระสุนก็จะชนกับแรม ชนตรงๆครับที่โคนแรมชนแนวขนานแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเป็นกระสุนจีบแข็งครับมันก็จะวิ่งมาแล้วก็ คือมันจะเชิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็เช็ดขึ้นไปอย่างนี้แต่พอเป็นกระสุนจีบนี่ครับมันวิ่งมาตรงๆปึ๊ก อยู่เลยครับ ตรงนี้ก็จะถูกแรม นะครับมันจะชนตรงนี้ครับ หัวกระสุนก็จะบี้ยุบเข้าไป ก็ปืนติดเลยนะครับใช้งานไม่ได้ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เป็นทุกนัด แต่เวลามันเป็นแล้วมันจะเป็นตลอดนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ยังยังยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนี้ทำไมมันถึงเป็น คือถ้าปืนไม่ร้อนนะครับ สังเกตคือถ้าปืนไม่ร้อนเนี่ยจะไม่ค่อยเป็น แต่พอปืนร้อนนะครับ ยิงต่อเนื่อง หรือว่าเริ่มแข่งเริ่มซ้อมนะครับ สักพักหนึ่งเป็น แล้วก็จะแก้ไม่หายนะครับ ทีนี้ก็จะยาวเลย ผมก็เลยต้องตัดปัญหาด้วยการเลือกใช้กระสุนที่มันเป็นกระสุนจีบแข็ง นี่ครับ ถามว่า ปลอกนิ่มปลอกแข็งไม่เกี่ยวแล้วครับ เพราะว่าเราทำจากจุดที่แล้ว แต่ตอนนี้มีปัญหาคือ จีบนิ่มกับจีบแข็งนะครับ จีบอ่อนจีบแข็ง นะครับ ที่มันแตกต่างกัน นะครับ เวลาอยู่ในแม็ก ทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งนะครับ ลูกที่หนึ่ง ดูเหมือนไม่มีปัญหานะครับ ลูกที่หนึ่งมันใช้ได้ กับกระสุนจีบแข็งลูกที่หนึ่ง อ่า นี่ครับ เหมือนกันครับ ใกล้เคียงกัน ใช้ได้ ทีนี้จะเป็นปัญหาตอนไหน อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ สอง สาม สี่ ห้า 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 แล้วนะครับ เป็นไงครับ พอลูกที่ห้า กดแล้ว อันนี้กระสุนจีบแข็งลูกที่สอง สาม สี่ ห้า อ่า เนี่ยครับ มันก็ยังคงรูปเดิม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจีบกระสุนมันไม่มีการผิดรูป ไม่มีการเบี้ยวนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ เริ่มเบี้ยวแล้ว เนี่ยครับ เบี้ยวเป็นวงรีแล้วไปชิดกับผนังแมกกาซีน เนี่ยครับ มันก็คือปัญหา ที่สองนะครับ ที่ควรจะแก้ไข การแก้ไขก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เลือกกระสุน ที่มัน ถูกจริตกับปืนละกันนะครับ เพื่อให้การใช้งานเนี่ย มันราบรื่นนะครับ อาการที่ว่าปืนติดเนี่ยมันไม่ได้ผลดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงเล่น การแข่งขัน หรือการใช้ปฏิบัติหน้าที่ก็คือ มีข้อเสียทั้งนั้น ฉะนั้นก็ ลองเอาไปเป็นข้อมูลศึกษากันดูนะครับพี่ๆว่าในการเลือกใช้กระสุนเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหนดี ครับ กระสุน มันก็ เป็นส่วนสำคัญนะครับ สำคัญจริงๆ เพราะว่า กระสุนที่มันไม่แมทช์ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนหรือแพงแค่ไหน มันก็ทำให้ปืนเรายิงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ บางทีก็ต้อง เนี่ยครับ เลือก จาก เนี่ยครับ ในสิ่งที่ผม นำมาเสนอ เราก็ต้องดูจากรายละเอียดของมันว่าปืนเราทำงานแบบไหนนะครับ ปืนเราต้องการแบบไหน นะครับพี่ๆจะได้หมดปัญหานะครับในเรื่องของอาการติดขัด ก็ ส่วนกระสุนเนี่ยครับซาร่านะครับ เป็นกระสุนที่กลุ่มดีมากนะครับ สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อครับกระสุนกลุ่มดีมาก ก็ผมพยายามจะใช้เขานะครับแต่ว่าก็ต้องยอมแพ้ว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าเกิดปัญหาการติดขัด ก็เลยต้องกลับไปใช้ของเก่า แต่ว่าพี่ๆท่านใดถ้ามีทรงคลาสสิกนะครับเป็นปั๊มเป็นกึ่งออโต้นะครับก็ เนี่ยครับเอาตัวนี้ไปใช้ที่บรรจุหลอดนะครับ กลุ่มกระสุนแคบมากครับ แล้วก็ เขม่า น้อยจริงๆครับแข่ง แข่งแมตช์หนึ่งนี้ไม่ต้องล้างปืนยังได้ครับผมว่ายิงสัก สี่ห้า ลังเนี่ย ค่อยรื้อปืนมาดูก็ไม่รู้ว่าจะต้องล้างหรือเปล่านะเพราะว่ามัน มันใสสะอาดจริงๆนะครับอันนี้ก็ ขอชูโรงในข้อดีของเขานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็นี่แหละครับ ถ้าเป็นชาวเราแมกกาซีนนะครับ ก็อดใช้นะครับ <laughs> แรกๆผมก็ยิงไม่ติดนะ แต่พอปืนร้อนนั่นแหละครับ ติดหมดเลยครับยิงไม่ได้เลยก็จะ เคยลงคลิปไว้ในกลุ่มไต้ฝุ่นว่า ถ้าใส่เกินหกนัดนะครับติดหมดเลยครับใส่ไม่ได้แต่ว่าในการแข่งขันจริงเราก็จะมาใส่แค่หกนัดไม่ได้นะครับเราก็ต้องสิบ นะครับไม่งั้นก็เสียเปรียบเขา ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีเพียงเท่านี้ให้พี่ๆลองไปแก้ไขกันในจุดนี้ดูก่อนนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหา ส่วนท่านใดไม่มีปัญหาก็ เอาไปเป็นข้อมูลได้ครับเผื่อวันหนึ่งมันเกิด กับปืนของท่านเองนะครับแต่ผมว่าก็ อาจจะติด นะครับเพราะว่าผมก็ปืนสองกระบอกก็ ก็เป็นปัญหานี้แหละนะครับ จนวันนี้มาตกผลึกนะครับจนสามารถ เอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้พี่ๆนะครับได้ตัดสินใจในการใช้งานนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็รอพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับก็จะ ไปในส่วนของการเหมือนเดิมครับอาการติดขัดและวิธีแก้ไขแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมมากครับสวัสดีครับ